สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนทำตะเกียงจากเทียนไขสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แถมมีที่จับหรือว่าที่แขวนแบบนี้ค่ะ และไม่ต้องกังวลว่าเทียนจะดับด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีที่บังลมแบบนี้ค่ะ น้ำตาเทียนเราก็ไม่ต้องกังวลว่าจะหกเลอะเทอะพื้นเลยนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนี่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมกระป๋องเครื่องดื่มมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการเปิดฝาด้านบนออกค่ะ โดยพี่อ้อมจะใช้ถูกับหินลับมีดแบบนี้นะคะ ซึ่งจะออกง่ายมากเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดออกแบบนี้เลย แล้วขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะทำการวาดเส้นที่เราจะตัดค่ะ โดยเราจะวาดเป็นเส้นตรงลงมาแบบนี้นะคะ เหลือขอบด้านบนและด้านล่างไว้อย่างละสองเซนติเมตรครึ่งค่ะส่วนความกว้างนะคะ พี่อ้อมก็จะใช้ความกว้างครึ่งหนึ่งของกระป๋องเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะวาดมาแบบนี้เลย โดยกะระยะให้มีความกว้างอยู่ที่ครึ่งหนึ่งของกระป๋องค่ะ เส้นตรงนี้นะคะ เราก็วาดเป็นเส้นตรงลงมาได้เลย ด้านล่างเราก็จะวาดเหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งเราจะวาดให้มีลักษณะคล้ายๆกับหน้าต่างค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการแบ่งครึ่งส่วนตรงนี้นะคะ แล้วขีดเป็นเส้นตรงลงมาได้เลยเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะทำการตัดนะคะ โดยเราจะเว้นขอบทั้งสองข้างนี้ไว้นะคะ ตัดเฉพาะเส้นด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการตัดเข้ามาเลย ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องใช้คัตเตอร์ที่คมนิดนึงนะคะ จะได้ตัดง่ายๆนะคะ และเส้นก็จะเรียบสวยงามด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการตัดเส้นด้านล่างได้เลยซึ่งกระป๋องนะคะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นกระป๋องกาแฟหรือว่าเป็นกระป๋องเครื่องดื่มอย่างอื่นก็ได้นะคะ สามารถเลือกสีสันได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตัดเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ นี่ค่ะนี่นะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการดัดให้เรียบๆนะคะ ส่วนไหนที่ยุบเข้าไปเราก็ดันออกมาแบบนี้ค่ะ ซึ่งช่องตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถเปิดออกได้แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการเจาะรูด้านบนทั้งสองจุดนะคะ เพื่อที่จะใส่ที่แขวนเข้าไปค่ะ โดยเราจะเจาะรูให้อยู่ฝั่งตรงกันข้ามแบบนี้นะคะ ส่วนที่แขวนนะคะ พี่อ้อมก็จะใช้เป็นลวดค่ะ ตัดความยาวมาพอประมาณนะคะ ปลายทั้งสองข้างก็พับเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้เป็นตะขอนะคะ นี่ค่ะ พับให้โค้งแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการดัดให้โค้งๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำส่วนที่เป็นตะขอค่ะ เกี่ยวเข้าไปกับรูที่เราเจาะไว้ทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ที่สำหรับแขวนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะทำการเปิดช่องทั้งสองข้างขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พับให้กลางแบบนี้เลย ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็นำเทียนใส่เข้าไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ โดยเราจะตั้งให้อยู่ตรงกลางกระป๋องนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ทำการจุดเทียนได้เลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้กับตะเกียงเทียนไขสวยๆแล้วนะคะ แถมวิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ